สวัสดีนะคะทุกๆคนกลับมาเจอกับแม่หมออีกแล้วในคลิปแบบ random นะคะวันนี้มาแบบไพ่กระจายมากๆเลยอะ วันนี้เราจะมาเล่นกันในหัวข้อที่ว่า ถ้าความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะ ครั้งนี้ไม่มีอุปสรรคอะไรเลยเขาคนนั้นเนี่ยจะลุยในความสัมพันธ์แบบเต็มที่ไหมถ้าเกิดว่าทางของพวกคุณเนี่ยสะดวกเนี่ยนะความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะเป็นไปอย่างราบรื่นไหมอะไรประมาณนี้นะเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาเปิดพลังงานกันดูเลยค่ะก่อนอื่นนะแม่หมอขอดูอุปสรรคหน่อยดีกว่า อุปสรรคนะคะที่เกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะคืออะไรแม่หมอขอดูนะคะ อุปสรรคในความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณคืออะไรกันคะแม่หมอขอ5ใบค่ะ สามไม้ระยะทางแล้วหนึ่งนะ โอเคอะ สำหรับ พลังงานของพวกคุณนะแม่หมอว่าหลักๆเลยเป็นเรื่องระยะทางชัวร์ความห่างไกลความอยู่คนละที่อะไรอย่างเงี้ยเนาะที่เป็นอุปสรรคในการเดินทางมาเจอกันหรือว่ามาพบกันแต่ละครั้งอะไรเงี้ยค่อนข้างยากบางครั้งนัดกันแล้วก็ไม่ได้มา เพราะว่าแบบติดปัญหาอะไรเงี้ย มี ต้องเคลียร์ งานอะไรอย่างเงี้ยมีคนที่แบบว่าเขาคนนั้นอาจจะแบบทำงานอยู่ไกลจากคุณนะอาจจะแบบต้องข้ามน้ำข้ามทะเลบางคนอาจจะแบบทำถึงต่างประเทศอะไรแบบนั้นหรือแบบอยู่กันคนละจังหวัดเลยอะไรกับคุณเนี้ยเพราะฉะนั้นการที่จะมาเจอกันแต่ละทีนี่ต้องเคลียร์อะไรทุกสิ่งทุกอย่างให้แบบให้เรียบร้อยก่อนถึงจะมาเจอกันได้อะไรแบบนี้เนาะหลักๆก็อาจจะแบบมีการติดต่อกันทางระยะไกลอะไรแบบนี้เนาะ เหมือนกับว่าอะไรอะไรก็ยังไม่ลงตัวคือจะมาอยู่ด้วยกันเลยมันก็ไม่ได้ไงทุกอย่างต้องพร้อมแบบว่าเหมือนกับสถานการณ์ไม่อำนวยเป็นอย่างมากเลยอะไรอย่างนี้นะหลังๆแม่หมอว่าปัญหาอุปสรรคในความสัมพันธ์พวกคุณครั้งนี้คือระยะทางค่ะแล้วเดี๋ยวเรามาดูถ้าสมมุติว่าไม่มีปัญหาเรื่องระยะทางล่ะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณจะเป็นยังไงเขาจะลุยในความสัมพันธ์นี้เต็มที่ไหม แม่หมอก็ขออีก5ใบค่ะ ถ้าไม่มีปัญหาในเรื่องของระยะทางมา เขาจะเป็นยังไงคะเขาจะลุยเต็มที่ไหม โอ้โหมาเลย เดินทางมาหาคุณเลย The Fool Strength โอ้โห ไพ่ค่อนข้างออกมาโอเคออกมาดีเลยอะลุยอะแม่หมอต้องขอบอกเลยว่าลุยเต็มที่ถ้าไม่มีปัญหาในเรื่องของระยะทางนะ เขาอะ ถ้าเลือกได้อะถ้าเลือกได้แล้วกันเขาจะแบบ จะไม่ต้องการที่จะอยู่ไกลจากคุณนะเขาก็จะมาแบบมาพัฒนามาเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้เลยนะนี่นะคะมีไพ่ The Fool มี Strength ขึ้นค่อนข้างดีนะคือ อ่ะแม้กระทั่งตอนนี้ก็เถอะถ้าสมมุติว่าเขาเลือกได้นะเขาเลือกได้ว่าแบบเขาไม่ต้องทำงานอยู่ไกลจากคุณอย่างเงี้ย แบบว่ามีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นทำให้เขาสามารถกลับมาหาคุณได้หรือกลับมาอยู่ด้วยกันได้ เขาจะมีความสุขมากๆเลยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากๆนี่คือในความคิดของเขานะคะเขาว่าค่อนข้างแบบอยากจะมาคือถ้าเลือกได้ก็อยากอยู่ใกล้กันอะไรอย่างนี้แหละเนี่ยถ้าไม่มีปัญหาเรื่องอุปสรรคเกี่ยวกับระยะทางนะคะเขาจะต้องแบบลุยในความสัมพันธ์นี้เต็มที่แหละแม่หมอว่าคือดีไม่ดีก็อาจจะแบบอยู่ด้วยกันเลยมาเรามาพัฒนาความสัมพันธ์เถอะเรามาทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเถอะนะอะไรประมาณนี้เลยค่ะเพราะฉะนั้นนะคะก็คือชัดๆเลยนี่ไงครับไพ่ใต้สำรับก็เป็น น่าจะเป็นราชาถือเหรียญนะ น่าจะเป็นราชาถือเหรียญ ก็คือยังคงมีแต่คุณในใจแหละนึกถึงแต่คุณในใจตลอดนะเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับอันนี้แม่หมอก็ต้องขอสรุปเลยถ้าไม่มีอุปสรรคมีปัญหาอะไรเลยเขาเนี่ยจะดีใจมากๆเลยแล้วเขาก็พร้อมที่จะมาอยู่กับคุณมาพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณแบบเต็มที่เลยค่ะก็ถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆเลยนะคะแม่หมอก็ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะเท่าที่ดูนะชาวแรนดอมเนี่ยไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องมือที่3หรืออะไรแบบนี้เลยนะพลังงานส่วนใหญ่ที่แม่หมอได้รับคืออุปสรรคและปัญหาจริงๆมันเกี่ยวกับเรื่องระยะทางเลยจริงๆนะคะ ถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้พวกคุณก็คือแบบได้อยู่ด้วยกันแล้วแหละเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องรอเขาให้เขาแบบว่าสร้างเนื้อสร้างตัวเนาะทำงานอะไรให้มันมั่นคงแล้วเดี๋ยวสักวันนึงพวกคุณก็จะได้กลับมาอยู่ด้วยกันเหมือนเดิมนั่นเองค่ะขอให้คุณก็แบบใจเย็นๆแล้วก็รอเขาต่อไปแล้วกันเนาะนะสำหรับใครนะคะที่พอฟังแล้วเป็นไงบ้างคะถ้าใครพลังงานไม่ตรงนะ ก็ไม่เป็นไรก็ถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงกันแปลว่าพลังงานของคุณอาจจะยังไม่ถูกเชื่อมโยงจากไพ่อะไรแบบนี้นะคะก็ถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงไม่อินไม่ซีเรียสและการอยากจะเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะเพื่อให้เป็นเรื่องราวของเราจริงๆ 100% เลยก็ ทักกันเข้ามาได้จ้าตามรายละเอียดที่ให้ไว้นะคะโอเควันนี้ก็ประมาณนี้ละกันเราพบกันใหม่นะคะคลิปหน้าหัวข้อหน้าสำหรับวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีจ้า